อสบายดีเนาะวันนี้เฮาก็จะมาเออ่ลบเพจเนาะวิธีการลบเพจใน a c e b o o k เนาะกดไปที่แอป Facebook แล้วไปที่สามขีดเบงขวานะไปที่หน้าเพจเพจเฮาขึ้นมาแล้วกดไปที่เพจเฮาเนาะ,นะแล้วกดไปที่หุปมฟันเฟือง ท่านั้นขวามือกดเข้าไปเนาะหลังจากนั้นให้กดไปที่ทั่วไปเนาะตัวถึงให้เหาเลื่อนหาเลื่อนหาตัวที่มันมันเขียนว่าลบเพจเนาะตัวนี้เฮาได้กดลบไปแล้วเนาะแต่ว่ามันต้องได้ใช้เวลา นต่แต่กวนของเขาก็บมดจืดแล้วเนาะเพื่อมันสิลบเนาะแลก้กดลบไปแล้วตรนี้แต่มันต้องได้ใช้เวลาเป็นเดือนเดือนช่องเดือนเนาะจังได้ลบตัวนี้เนาะนีแมนการลบเพจเนาะถ้ามีอย่างกะสามารถคอมเมนต์ได้เนาะคติคำชมอบใจที่เพิ่งคลิปนี้เนาะ อย่าลืมกดติดตามฮันเด้อร์กดไลค์ใหนเด้อร์